นี่คือห้าอันดับสัตว์ประหลาดทะเลในตำนานที่น่ากลัวที่สุด คุณอาจจะไม่เชื่อมันก็ได้ว่ามันมีอยู่จริง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าอันดับไหนทำให้คุณกลัวถึงกับฉี่ราด ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก่อนที่คลิปนี้จะจบแล้วคุณจะโชคดี อันดับแรก The Bloop สิ่งมีชีวิตชนิดนี้เคยได้รับการบันทึกเสียงได้ในมหาสมุทร แถมยังเป็นเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา และเสียงก็มีประมาณนี้ อันดับถัดไปหนินเยียน สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับปลาวาฬและมีผิวซีดเรียบ แถมบางคนยังอ้างว่ามันมีมือเหมือนมนุษย์ มีความสามารถเดินบนบกได้ ในประเทศญี่ปุ่นหนิงเยียนแปลว่ามนุษย์ อันดับถัดไปเอลแกลนมาจา สัตว์ประหลาดทะเลในตำนานตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับฉลามหัวค้อนขนาดใหญ่ และบางคนยังบอกว่ามันมีขนาดใหญ่ที่สามารถกลืนเครื่องบินทั้งลำได้ อันดับถัดไปซีอีเตอร์ สิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก และเป็นที่รู้จักในชื่อนักล่าเลวีอาธานมันใหญ่จนสามารถกลืนสัตว์ประหลาดทะเลตัวอื่นๆได้เลย อันดับสุดท้ายบึกยักษ์คราเคนในบรรดาสัตว์ในตำนานที่กล่าวไปข้างต้นนี้บึกคราเคนถือเป็นเรื่องน่าเชื่อถือที่สุด เนื่องจากว่ามีรายงานว่ามีเรือหลายลำในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ถูกโจมตีโดยสัตว์ทะเลที่มีหนวดยาว